สวัสดีครับ ไร่ทองนุชครับผม มื้อนี้นะครับ ผมจะพามาเบิ่งเนาะ ปัญหาของเพลี้ยหอยนะ ถ้ามีเพลี้ยหอยนะครับ ในสวนฝรั่งหรือว่าในสวนผลไม้เนี่ย ปัญหาที่จะตามมาเนี่ยคืออะไรนะครับ มาเบิ่งเลยครับผม เดี๋ยวผมสิพาเบิ่งนะครับผม นี่ครับ เห็นบ่ อันนี้เป็นฝรั่งที่ติดลูกแล้วนะครับ ติดลูกแล้วนะ ทีนี้ดูนะครับ ปัญหามันคืออะไร มันติดแล้วมันหล่นนะ เห็นไหม ดูรอบๆ นะครับ จะเห็นเพลี้ยหอยนะครับ เห็นไหม ตัวแบนๆ นะครับ ที่จับตามผลแล้วก็จับตามไอเนี้ย นี่ไออะไรนะ ขั้วมันนะครับผม นี่คือเพลี้ยหอยที่เขาดูดนะครับ ดูดน้ำเลี้ยงนะครับ ออกจากผลฝรั่งแล้วก็ก้านของเขาเนาะ เห็นไหม แล้วทีเนี้ยพอเขาดูดนะครับ นั่นก็คือทำให้ฝรั่งเราเนี่ยหลุดร่วงนะครับผม เห็นไหม นี่หลุดร่วงนะครับ แล้วก็นี่ แล้วก็เขาก็ขยายนะครับ ตามลำต้นนะครับ ตามกิ่งนะครับผม คือความอันตรายของเพลี้ยหอยนะ แต่เราก็สามารถกำจัดเขาได้นะ ให้ตุยไปเลยก็คือใช้ยาตัวหนึ่ง ไทมีท็อกแซมนะ ผสมสารจับใบแล้วก็ฉีดพ่นนะครับผม ก็จะช่วยระงับแล้วก็กำจัดเขาได้นะครับผม วันนี้ก็เอาความรู้มาฝากประมาณนี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ